เอาละครับขอสวัสดีทุกคนนะก็ในวันนี้เราก็จะมาทำ challenge เล่นแต่ปืน SCAR เท่านั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะก็อย่างที่ว่านะเราจะเล่นแต่ SCAR กันตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณพีนะครับจัดไปอ่าแล้วก็จะลงเมืองนี้เลยคุณพี
เต้มันชอบวิ่งไปตาย
<laughs> เดี๋ยวนะคุณพีใจเย็นๆนะครับอย่าอย่าเอาเรื่องจริงไปพูดเล่นเนี่ยครับไม่ตายเถอะ ขำนะเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆกระทะเดี๋ยวนะ ถ้ามันมีปืนล่ะครับกูจะเอากระทะไปฟาดหน้ามันล่ะ ผมก็กลัวตายนะนี่
เอากระทะบังกระสุนไว้
เอากระทะบังกระสุนนะครับ นี
เออ่จะได้ยิงไม่โดน
เอากระทะมาทำเป็นเกาะเลยไหมจะได้ยิงไม่เข้า <laughs> เออน่าสนใจนะ
อืม
กระทะมันก็ตัวเท่าคน
มึงโปนั่นแหละ
เออเอาเอาเอามาแนบหน้าแนบหลังนะครับผม เป็นอะไรที่เด็ดนะ
ได้เป็นได้เป็นแฮกเกอร์นะฮะ
แฮกเกอร์
ได้ไม่โหลดมอดลงเกมนะ
โอเคเอา เอเคมาก่อนละกันครับ อืม เอ เค มาก่อนแล้วกันนะเจอ SCAR เล่น SCAR นะ ผมฟาร์มหมดแล้วนะเนี่ยให้ตายเถอะ ผมไม่เจอเชื่อเลยเลย อู้เจอคนโอเคกู ขอยิงอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะ ต้องป้องกันตัวเองนะผม โอเค เดี๋ยวหาค่าบอทเก็บ SCAR นะครับไม่มีอะไรมาก <laughs> อย่างนั้นก็ได้บอ ได้นะครับผมขอบคุณครับ หมอบหาพี่มึงเหรอกูยิงไม่โดน อู้เดี๋ยวนะมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะ เยอะเกินบางที
โอ้ยหาทางลงไม่เจอเว้ย
โอเคครับ
แต่เต้มันแตกนะเราต้อง
แต่ตีมันแตก
เราต้องไปคุ้มครอง
งั้นต้องคุ้มครองนะเป็นหน่วย เป็นหน่วยป้องกันนะครับผม สกาหน่อยครับสกาหน่อยครับอยากได้สกาครับอยากได้สกา
เป็นไลฟ์โค้ด
เฮ้ยคุณพี่ได้ว่ะได้ว่ะโอ้โห เฮ้ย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 ของจริงของจริงคุณพี่ อืม ปะน่าจะจับเราช้าดิอู้เยอะคุณพี่ข้างบนเอ้ยเยอะเฮ้ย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 ฟักฟักฟักผัดฟักผัด
ยิงผม
แตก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 ไอ้คุณมันยิงคุณพี่แตกแล้ว ให้เพื่อนมาช่วยดิแสบหล่อยเวน
เดี๋ยวยังไม่แตก
แตกแล้วแตกแล้ว ตัวมันโผล่หน้ามาน่ะแตกแล้วครับ
ไม่กูยังไม่แตก
ไม่แตกได้จังไดเดี๋ยวผมไปทำให้มันแตกทางนั้น หล่อยเว้น ไปทิ้งไปตัวนี้
ไม่มีระเบิดเหรอ
นบ
เอ๊ะไม่เอาระเบิดมาด้วย
ขึ้นไปสาดเลย เต้งเนี่ย
อุซี่นัมเบอร์วัน
เอาไปไหนแล้ววะ เชี่ยละมันลงไปด้านล่างคุณบีระวังนะ
โอ้ยมายิงกู อุ้ยอูซี่ number one ว่ะ
สวยสวยสวยคุณพี number one number one my friend แตกหมดครับแตกหมด โอเคเล่นแต่ SCAR แล้วนะจากนี้
เฮ้ยชุดเมด
อุ้ยเฮ้ยคนคนคนที่สัตว์อื้อหือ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 มันลอยเวนอยู่ได้ไงวะ
เมด
ผมไม่รู้เลยนะครับว่ามันอยู่ณจุดจุดนี้ตายสิสกายกระบอกไหมครับอุ้ยมีสกายกระบอกขอบคุณครับขอบคุณครับคุณครูเดี๋ยวนะสกายกูละสวยพี่สวยจัดแล้วต้องจัดแล้วจัดไปเราจะเล่น
ซี่ติดเลดดอท ได้หน่อยเถอะ
SCAR ทั้งเกมเลยนะคนปะนั่นน่ะเอ้ยคนนี่ว่า what the fuck what the fuck what the fuck แล้วมันยืนนิ่งไอ้เหี้ยแตกไปมันลอยเว้นโอ้มัสเตอร์เบรกสองอันเลยวะจะว่าเด็ดโอ้แย่เพื่อนแตกไปดีมันล่ออุ้ยเดี๋ยวเจอคนสลับมาอีกกระบอกนึงใส่เลยแล้วกันว่ารออะไรปั๊บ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 สวย
ไม่นะเต้ไม่นะอย่าแตก
โอ้พี่ โอ้ยคุณพี่ใจเย็นผมผมโหดสารรัสเซียนะครับผมถึงเวลาแล้ว
อื
ที่เราจะดูว่า airdrop มีอีหยังปั๊บมี
ม
เอ็ม ยี่สิบสี่คุณพี่เอาเปล่าหมวกสามด้วย
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอ็ม ยี่สิบสี่หมวกสามครับว่าข้างหลังตุยตูดปะไปอยู่ในแบบนี้ดีกว่าฮึบฮึบฮึบนั่งลงสวยเอ่อมีรถเปล่าอู้เจอคนหรือเปล่า
เอาเอาผมมาดิ
ฮะอะไรนะคูณสี่เหรอ
โอ้
อ่ะคูณสี่ let's go
อะไรก็ได้ทั้งนั้น
จะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะเอ่อไม่มีคนลอยถ้ามีนี่แตกไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็มา
ไม่มีอะไรมากเจอรถว่ะอยากไปได้รถอยากได้รถนะ
วง
อยากได้อยากได้อยากได้ยิงคนแตกตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปเอ่อฟาร์มกระสุนแล้วก็ไปรถกันมี เอ็ม โฟร์ แสดงว่าต้องมีกระสุนเขียวใช่แล้ว
<laughs>
นั่นแหละคือการแคมป์
นั่นเรียกแคมป์เหรอ
<laughs> เฮ้ยก็ก็แคมป์อยู่สักพักไงแล้วคราวนี้เห็นเสียงกระสุนมันอดใจไม่ไหวมันก็เลยไปแล้วนะครับล่องลอยไปกับเสียงกระสุนนะครับแล้วก็ไปแล้วก็แตกนะครับผมให้ตายเถอะไม่น่าเลยกูอะไรแบบนี้เอ้ยเอ้ยรอมันก่อนเก็บคิวครับผมเก็บคิวครับผมแตก
คน ปล่อยมันไป
โอเคครับชนมีอะไรนะ
ขอปืนดีอ่ะ
อักไม่เอาอะไรเป็นแต่สกาครับผม
ปล่อยปล่อยทิ้งไป
ทิ้งไป
ปล่อยมันเน่าตายในกอง
โอ้ตอนนี้เราเกาะสามหมวกสามเวลสามเหมือนกันเลยว่ะโอ้โหเวลสามทั้งหมดเฮ้ยอย่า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 
อย่า
อย่าไปหามันใช่ไหม
อย่าอย่า
โอ้ไปบ้านข้างบนก็ได้วะสัตว์ ไปแล้วแซดไม่อยู่แล้วแซด มันยิงเราไม่โดนหรอกนะ
จอด
ปาสัน โอเคสวย
ไปเลย
ถึงเวลาเอาคืน
มุมนี้พี่ชอบตรงรถ W
กูต้องแย่งคิวมันไว้คุณพีไม่โดนไว้เยอะเอ้ยฟักกิ่งจีเสร็จสักใคร เจอคนวะ บอทนี่หว่า
ขวาขวา ซ้ายมาซ้ายมา
แตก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 ขวาแตก โอ้มันเลงผมมันเอา ครายิงผมนะครับผม อุ้ยอยากใครยิงกูวะสนัดมันหล่อยเวน
ขวาขวา บันไดไว้ก่อน เราจะได้มองไม่เห็นศัตรูจะได้ขึ้นมายิงเราง่ายๆ เป็นความคิดที่ดี
แตกพอดีเว้นมาล่อ ไม่ยิงไม่ค่อยติดเลยวะเมาส์ what the fuck เป็นเพราะเมาหรือปืนวะเนี่ย อู้ห
โอ้ยโอ้ย
ู
โอ้ย มีคนมารับบ้าน
ใช่แล้ว
เต้ข้างล่าง
ลงโอ้โหน้อยนาไอสัตว์โอ้โหเฮียเอ้ย
เต้ระเบิดเต้ เต้ระเบิด
มาตกตรงตีนกูเลยนะครับผม ฟักมาก โอเคให้ได้ครับคุณพี่ครับ
กูซี่นัมเบอร์วันไอ้น้อง
โอเคขอบคุณครับที่มาช่วยจัดไป
ชุบเลย
โอ้ยเอาว่ะตรงที่หนึ่งว่ะเพื่อนสะบัดแขนสะบัดขาให้มันพร้อมที่จะรบต่อไป ได้ดีวะ
รีบหิวนะมันมาแล้ว
รับทราบรับทราบรับทราบ ตายดิวะคอยเอาวะ เฮ็ดหมา
หายไปไหนแล้ว
นี่ไงแตกแล้วคุณพี่
เพื่อนมันหลบอยู่
อุ้ยอ่ะมันยิงมาจากด้านนี้อีกวะฟักมาก
เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้าน
โอเคผมเห็นหน้ามันละนะ โอ้แม่งจะเอาคายิงกูเกือบแตกแล้วกูดีนะมันยิงติดขอบกำแพง ฆ่ามันสักคนได้จะดีดีนะครับผม มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อต้นไม้ต้นนั้นเห็น
ยิง
muzzle flash อยู่
ใช่
เชี่ยละไปไม่ได้
ตาดีเหมือนกันนะนี่
Cannot go dude I cannot go god damn it what the fuck โอ้สวยคุณพี่โอ้
แตก
my god จับประเด็ดจับประเด็ดโอเคไม่มีใครตลบหลังเราแล้วนะสวย
ตายแล้ว
ด้านในวงก็อยู่ด้านที่ไอ้มันยิงเราเลยมันไปยืนที่โล่งมากๆเลยอยากใส่มันมากบางอาจยืนที่โล่งนะครับ
เหลือแต่ตรงโน้น ยิงมันดิ
อ๋อเจอเจอเจอเนี่ยเจอเจอเจอไอ้สัตว์
ปืน ดี
ติด muzzle brake แล้วนะทำไมมันถึง drop อย่างนี้วะ แจ้งเนี่ย
ยิงตรงไหนเนี่ย
ตรงบ้านหลังนู้นนะ เฮ้ยเดี๋ยวกดผิด
ก็จะ มึงอยู่ที่โล่งจังล่ะเพื่อน เดี๋ยวมันมีตัวอื่นมาวะ
<laughs> ไปแล้วครับ น่าจะมีสองตัวป่ะแถวนั้นนะ
มาตัวอื่นวะ
โอเค โอเค
แต่อีตรงก้อนโอ้ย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 ฟัก ออกมาไอ้น้อง ขอนัดเดียว
ก้อนหินเหรอ โอเค
ก้อนหินก้อนหิน
บนบนบนก้อนหินก็มีนะ แตกสวย โดนไปดิ มึงไปยืนอะไรที่โล่งไอเว้นเหมือนหล่อนะครับผม ไปช่วยเพื่อนมึงดิ เออ ไปช่วยเพื่อนนั้น ช่วยเพื่อนมึงดิฮะ กูยิงกดเลยเนี่ย มึงไปไหนไม่ได้อะเออ กูยิงกดนะให้เพื่อนมึงตายไปดิไอเว้นมันหล่อ เพื่อนมันตายอยู่หลังบ้านหลังนั้นนะ แล้วผมชอบไปกดอะไรตรงนี้วะ เออ นี่ เพื่อนมันอยู่หลังบ้านนั้นนะ ตอนนี้เพื่อนมันจะตายแล้ว สวย แตกเลยใช่ไหม
แตกละ ตายแตกเลยตายตายตาย
ตายหมดแล้วครับตายหมด ตายหมด
ตาย
เคลียร์ เฮ้ย คุณพี่เหลือสองคนสุดท้าย เอาให้ได้ป่ะคุณพี่
อ่า ตายมันตายอ่ะตายมึงแล้วมึงจะไปไหนล่ะ
ผมว่าเราควรเดินเอาปะ เราควรเดินเอาปะ <laughs> เพียงต้องทำตามคุณพีสั่งนะครับผม เรา เรา เราจะไม่ ไม่ ไม่ไปแตกนะ ไม่ไปแตก
ดูวงก่อนสิครับ
นี่ดูเชีย
ขี่รถไปน่าจะดี มันไกล
อ่ะฮะปาสันปาสัน อ่าจะไปแถวๆไหนดีวะโอ้มันโอ้โห
ชอบเปิด
กูว่ามันอยู่ในบ้านแน่เลยคุณพี ฟักมากเลยเนี่ย ลงฟาร์มของก่อนปะหรือจะไปเลย ไม่มีอะไรฟาร์มแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ฟาร์มแล้ว
บวกแล้วอย่างนี้ บวกอย่างเดียว โอ้โห มันอยู่บ้านหลังข้างหน้าเราอะ
ไปขับเลยดีแล้วแตก
กูว่ามันอยู่บ้านกูว่าอยู่ในบ้านนะอุ้ยอุ้ยนั่นไงกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เต้กูเจอแล้วเต้กูเจอแล้ว
เออ มัน มันยังไม่อยู่ในบ้าน โอเค เราจะไปยึดบ้านก่อนมันปะ ไปแล้วครับ จังหวะนี้ ไปเลยเพื่อนๆ ไปเลย ไปเลย ไปลง
ยิงขู่ยิงขู่ บวก
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว มือนี่เราจะเคี่ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าว
อ๋อ
ได้อยู่คุณพีทได้อยู่
เต้เต้
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยตัวเดียวเท่านั้น ฟัก โอ้ย อีกตัวเดียว เฮ้ย เกือบที่หนึ่งแล้ว แต่ผมก็สิบคิวอยู่วันยังค่ำนะ โอเคครับคุณพี ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเท่านี้แล้วกัน เกือบที่หนึ่งแล้วครับ โอเค เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย